รัฐบาลเองก็จะเร่งผลักดันจังหวัดระนองเพิ่มศักยภาพเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของโลกด้วยค่ะ ซึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวนั้นก็จะมีเรื่องของสายน้ำพุร้อน แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วยค่ะ เรื่องนี้เองค่ะ ทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านก็บอกว่าตามที่นโยบายของรัฐบาลนั้นเดินหน้ายกระดับส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะใช้ยุทธศาสตร์ความโดดเด่นของจังหวัดระนองนั้น ซึ่งต้องบอกว่าจังหวัดระนองนั้นเป็นเมืองรองค่ะ มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพราะว่าที่นั่นมีแหล่งน้ำพุร้อน โดยเฉพาะน้ำพุร้อนทักษะวาริน ที่สามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจน้ำพุร้อนของไทยนั้นมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น ตามแนวคิดสปาทาวน์แบบยุโรปนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าออนเซ็นทาวน์แบบญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ทางด้านของกรมการท่องเที่ยวนะคะ เขาก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาแล้วก็เชื่อมแหล่งน้ำพุร้อนในจังหวัดใกล้เคียงต่างๆ เพื่อที่จะสร้างเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสายน้ำพุร้อน หรือว่าสาย wellness นะคะ wellness รวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเส้นทางด้วยกันค่ะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล พร้อมกับสร้างองค์ความรู้ให้กับบุคลากรในพื้นที่ที่มีทักษะให้การบริการด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้กับนักท่องเที่ยวด้วย โดยรัฐบาลนั้นพร้อมให้ความสำคัญในเรื่องนี้ แล้วก็จะเข้าไปสนับสนุนอำนวยความสะดวกเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างความพร้อมให้กับจังหวัดระนอง เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้อยู่ในระดับชั้นนำของโลก แล้วก็มีจุดเด่นที่จะดึงดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพิ่มอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นได้อย่างสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้นั่นเองค่ะ